สวัสดีมิตรรักธนาภาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสศึกษาหนังสือเล่มนี้ครับ Into the Magic Room เราทุกคนล้วนมีร้านเวทมนต์อยู่ในจิตใจ เขียนโดยคุณหมอเจมส์อาร์โดตี้ ที่กล่าวถึงการค้นพบปริศนาของสมองและความลับของหัวใจ ที่เปลี่ยนตัวคุณหมอเองจากเด็กชายผู้มีชีวิตแหลกสลาย ให้กลายเป็นประสาทศัลยแพทย์ที่โลกยกย่องนะครับผม เท้าความถึงภูมิหลังของคุณหมอในวัยเด็ก มีคุณพ่อติดสุราเรื้อรัง คุณแม่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ครอบครัวมีปัญหาหลายด้าน รวมถึงด้านการเงิน จนอยู่มาวันหนึ่ง เด็กน้อยคนนั้นได้มาพบกับคุณยายท่านหนึ่ง นามว่ารูธ ซึ่งเป็นผู้สอนกลวิเศษที่จะสามารถเนรมิตอะไรก็ได้ตามความปรารถนา ซึ่งเด็กน้อยคนนั้นก็ฝึกและใช้กลนี้อย่างสม่ำเสมอ จนกลายมาเป็นประสาทศัลยแพทย์ที่โลกยกย่อง ดังที่กล่าวไปนะครับผม ผมขออนุญาตสรุปกลวิเศษที่มีในตัวพวกเราทุกคนด้วยคำว่า Magic เพื่อให้จำและสามารถนำมาใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับผม ตัว M ขอแทนด้วยคำว่า Mindfulness นะครับผม กลข้อแรกนี้เริ่มจากให้เราผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน ไล่มาตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงใบหน้า ถัดมาให้เราระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก หรือจะใช้คำบริกรรมอะไรก็ได้ที่เราถนัดหรือนึกได้นะครับผม หรือจะใช้การจ้องมองแสงเทียนในหนังสือกล่าวไว้จริงๆแล้วก็คล้ายๆกับการฝึกสมาธิในทางพระพุทธศาสนานะครับผม โดยหลักการก็เพื่อให้จิตใจของเราปล่อยวางความคิด หรืออารมณ์ทั้งหลายลงจะทำให้จิตใจของเรามีพลังเพิ่มขึ้น เป็นที่มาของคำว่า mindful mind แปลว่าใจ full แปลว่าเต็มนะครับผม ก็คือเป็นการทำให้พลังใจของเราเต็มนะครับผม ตัว A ถัดมาขอใช้คำว่า accept อันนี้ก็คือว่าขอให้เรายอมรับเปิดใจในสิ่งที่เรามีเราเป็นอยู่ เพื่อลดความขัดแย้ง ความกังวลใจต่างๆ ช่วยให้ใจเราเบา ใจขยาย ใจเราจะมีกำลังเพิ่มขึ้นนะครับผม ถัดมาก็คือตัว G G ก็คือ goal ก็คือการตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าที่เราปรารถนา เพื่อเป็นเข็มทิศให้เราใช้นำทางในการเดินทาง ในการเดินตามทางไปสู่เป้าหมายนั้นนะครับผม อาจจะถึงช้าหรือถึงเร็ว แต่ถึงแน่นอน เพราะว่าเราตั้งเข็มทิศไว้ถูกต้องแล้วนะครับผม ตัว I ขอแทนด้วยคำว่า imagine imagine หรือก็คือการจินตนาการถึงตัวเราในแบบที่เราอยากเป็น โดยเคล็ดลับอยู่ที่การจินตนาการภาพของเราที่เป็นแบบนั้นแล้ว จินตนาการบ่อยๆ สม่ำเสมอ โดยเฉพาะเห็นภาพได้ยินเสียงนั้นเลยอย่างเช่น ในหนังสือพูดถึงเด็กน้อยโดตี ที่อยากเป็นคุณหมอนะครับ ผมก็จินตนาการภาพตัวเองใส่เสื้อกาวสีขาว ยืนตรวจและพูดคุยกับคนไข้อยู่ เป็นต้นนะครับผม ตัว C ถัดมาคือคำว่า compassion compassion เนี่ยมีความหมายว่าความรักความเมตตานะครับผม รักก็คือ love love เนี่ยเท่ากับรับ ก็คือเป็นภาชนะใบใหญ่ที่รับสิ่งที่ดีๆกลับมานะครับผม เมตตาเนี่ยก็คือทำให้เราอิ่มใจ ใจจะขยายขนาดนะครับผม ก็คือเอ่อมีทั้งมีทั้งความรักความเมตตาเนี่ยทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น การที่มีความรักความเมตตาเนี่ยจะนำไปสู่ M ก็คือ mindful ก็คือใจเราจะเต็มใจจะมีพลังก็จะสามารถตั้ง goal แล้วก็เห็นภาพ imagine ของเราได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผม ก็จะทำให้สมหวังในสิ่งที่เราปรารถนาด้วยกล Magic นี้ได้ ดีและเร็วขึ้นนะครับ ขออนุญาตขยายความด้วยศาสตร์ของ เอ็น แอล พี หรือ Neuro Linguistic Programming หรือการสื่อสารกับสมองของเราเอง เพื่อประกอบความเข้าใจนะครับผม ความคิดในสมองของของเราเกิดจากโครงข่ายของเซลล์สมอง ลักษณะเดียวกันเชื่อมโยงกัน โครงข่ายที่ระลึกนึกถึงบ่อยๆ เหมือนเป็นอุปมาเหมือนเป็นการเติมอาหารให้กับโครงข่ายนี้ โครงข่ายนี้ก็จะแข็งแรง ส่งผลให้เราจะมีความคิดเรื่องนั้นอยู่บ่อยๆนะครับผม เราสามารถตัดโครงข่ายที่ไม่ปรารถนา โดยการไม่ให้อาหารมัน ด้วยการไม่นึกถึงมัน จึงเป็นที่มาของก่อนตั้งเป้าหมายหรือจินตนาการให้เราผ่อนคลายร่างกายทำจิตใจให้ว่างจากเรื่องอื่นๆก่อน โดยเฉพาะออกจากโครงข่ายความคิดที่เป็นลบ อย่างเช่น เราไม่ดีพอหรอกนะ เราทำไม่ได้หรอกนะ เป็นต้นนะครับผม เพื่อเตรียมการสร้างโครงข่ายที่เราปรารถนาใหม่ที่เราต้องการ หมั่นเพิ่มกำลังจิตใจเพื่อโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการบ่อยๆ โครงข่ายความคิดบวกนี้จะแข็งแรงเพิ่มขึ้น และจะหาวิธีนำพาเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ ผ่านทางระบบ อาร์ เอ เอส ของสมอง หรือ Reticular Activating System หรือระบบคัดกรองเอาเฉพาะสิ่งที่เราสนใจ ส่งข้อมูลเข้าไปเก็บสะสม เมื่อข้อมูลมากพอก็จะประมวลผลออกมาตามที่เราปรารถนาตั้งใจไว้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากมีกล้ามท้อง ซิกแพค ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารที่ทาน เช่นโปรตีนต่างๆ จะเข้าไปเก็บไว้ อาหารประเภทอื่นๆ เราจะทานลดลง วิธีการออกกำลังกายเพื่อที่จะให้มีซิกแพค ก็จะเข้าไปเก็บไว้นะครับผม สั่งสมทีละนิดสม่ำเสมอ ตั้งเป้าชัด จินตนาการบ่อยๆ ใช้ชีวิตให้เหมาะสมตามแนวทางไปสู่การมีซิกแพค ก็จะมาในสักวัน เป็นต้นครับผม หนังสือเล่มนี้วง บี ที เอส วงบอยแบนด์ชื่อดังของเกาหลี ใช้เป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง Magic Room ด้วยนะครับ ลองนำกล Magic นี้ไปใช้กันนะครับ เราทุกคนล้วนมีลานเวทมนต์อยู่ในใจ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม ขอให้สิ่งที่หวังสิ่งที่ปรารถนาสำเร็จดังใจกันทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณครับผม